สวัสดีค่ะ พบกับช่องผักบุ้งชาแนลนะคะ หลายคนคงจะแปลกใจนะคะว่า เอ๊ะทำไมถึงได้มาอยู่ในนี้นะคะ ปกติจะเห็นแต่อยู่ในท้องไร่ท้องนานะคะ วันนี้จะเป็น topic แบบเล่าสู่กันฟังนะคะ จะเป็น topic แบบ relax สบายๆนะคะ วันนี้ผักบุ้งจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมผักบุ้งถึงอยากจะเป็นพยาบาล และอยากจะเรียนพยาบาลนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่องผักบุ้งชาแนลด้วยนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอย้อนไปเมื่อ 18 ปีที่แล้ว 18 ปีที่แล้วตอนนั้นผักบุ้งอยู่ม.3 ค่ะทุกคน ลองบวกลบคูณหารดูนะคะว่าตอนนี้ผักบุ้งอายุเท่าไหร่นะคะ <laughs> ก็ตอนนั้นอยู่ม.3 อยู่ม.3 นี่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อว่าเราจะไปทางสายสามัญหรือว่าจะไปทางสายอาชีพดีนะคะ ซึ่งตอนนั้นพี่ข้างบ้านผักบุ้งน่ะ พี่เขาเรียน วิทยาลัยการอาชีพนะคะ ก็ พี่เขาเรียนเก่งมากเลย แล้วก็เป็นไอดอลของเราเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนที่อยู่ข้างบ้าน บ้านติดกันเลยนะคะ ก็ เป็นรุ่นเดียวกันกับผักบุ้งค่ะ เพื่อนจะไปเรียนวิทยาลัยการอาชีพเหมือนกัน ผักบุ้งก็อยากไปมากเลยนะคะ เพราะว่าเห็นรุ่นพี่ที่ไปแล้วมีแต่คนเก่งๆนะคะ ก็เลยอยากจะไปกับเพื่อน เพราะว่าความฝันตอนนั้นผักบุ้งอยากจะทำงานออฟฟิศ คือมีอยู่ว่า ผักบุ้งเนี่ยเคยไปที่ ธนาคารประจำจังหวัด นะไม่ใช่ธนาคารที่อยู่ประจำอำเภอของผักบุ้งนะคะ เป็นธนาคารสีชมพูนะคะทุกคน เจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะมีแต่คนสวยๆผมตรงสลวยสวยงามเลยค่ะ ผิวพรรณก็ดีผักบุ้งอยากจะเป็นเจ้าหน้าที่ ทำงานในออฟฟิศแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารมากเลยค่ะตอนนั้นตอนอยู่ม.3 ทีนี้ก็เกิดความลังเลว่า โอ้ยอยากจะไปสายอาชีพมากเลย แต่ด้วยความที่พ่อกับแม่เราก็ ฐานะไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ ถ้าเราไปทางสายอาชีพ ต้องไปพักอยู่ในตัวอำเภอแล้วพ่อกับแม่เราจะมีเงินจ่ายค่าเช่าหรือเปล่าจะไหวไหมก็สงสารพ่อกับแม่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงนั้นนะคะจะมีละครอยู่เรื่องหนึ่งที่นางเอกเป็นพยาบาลนะคะ คือสวยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ทุกคนก็ต่างบอกว่าเป็นนางฟ้าสีขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะเป็นพยาบาลด้วย ตอนนั้นลังเลมากเลยไม่รู้จะไปทางไหน ทีนี้ก็เลยไปปรึกษาคุณครูท่านหนึ่งนะคะ ว่า เราจะ วางแผนชีวิตเราอย่างไรเราจะไป ทำงานในสายอาชีพไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้คุณครูก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ก่อนไหมให้เราเรียนสายสามัญไปก่อน เรียนจนสายสามัญสายวิทย์คณิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนจบม.6 ก่อนพอเราจะถ้าเราเปลี่ยนใจอยากจะเปลี่ยนไปทางสายอาชีพอยากจะเรียนบัญชีเรียนคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราค่อยไปเรียนตอนเข้ามหาลัยก็ได้ ช่วงม.4 ถึงม.6 ให้เราเรียนสายสามัญไปก่อนนะคะผักบุ้งก็เลยเรียนสายสามัญไปก่อน แล้วก็ตอนนั้นผักบุ้งอยู่ม.6 นะคะก็คือเป็นจุดเปลี่ยนของการเลือกสายวิชาชีพของผักบุ้งเลยนะคะคือตอนนั้นผักบุ้งอยู่ม.6 แล้วก็คุณยายค่ะป่วย คุณยายมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานความดันไขมันนะคะก็ตอนนั้นคุณยายมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะคะเจ็บแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกนะคะก็เลยไปที่โรงพยาบาลพอไปที่โรงพยาบาลอำเภอค่ะคุณหมอก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจังหวัดแล้วก็ส่งตัวไปที่ โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะคะฉีดสีสวนหัวใจพบว่าเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบค่ะทุกคนซึ่งตอนนั้นผักบุ้งเศร้าใจมากเลยนะคะแล้วก็เป็นช่วงวิกฤตของครอบครัวเลยนะคะคือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติพี่น้องทุกคนต่างก็มีความกังวลใจแล้วก็ทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่งเลยคือเราไม่มีความรู้ในการตัดสินใจเลยค่ะว่า จะตัดสินใจเลือกรักษาคุณยายยังไงนะคะคือ พอฉีดสีสวนหัวใจเสร็จเนี่ยเพราะว่าเส้นเลือดหัวใจของคุณยายตีบทั้งหมด2เส้นนะคะแล้วก็เส้นหลักอีกเส้นหนึ่งนะคะเป็นถ้าทางการแพทย์บอกว่า เส้นเลือดตีบที่DVD with left main นะคะก็คือเส้นเลือดตีบ2เส้นแล้วก็เส้นหลักอีกเส้นหนึ่งนะคะซึ่งเส้นเลือดที่ตีบนะคะมีแคลซิฟายค่อนข้างเยอะคือ มีพวกพักหินปูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกาะที่ผนังเส้นเลือดเยอะมากเลย การรักษาเนี่ยก็คือการทำบอลลูนแล้วก็ผ่าตัดนะคะซึ่งการทำบอลลูนของคุณยายเนี่ยคุณหมอมองว่ามีความเสี่ยงมากเพราะว่า ผนังหลอดเลือดไม่ค่อยดี การรักษาคุณหมอแนะนำในเรื่องของการผ่าตัดนะคะ การผ่าตัดหัวใจเส้นเลือดหัวใจก็คือการทำผ่าตัดแบบบายพาสนะคะคือเอาเส้นเลือดที่ขามาต่อที่เส้นเลือดหัวใจนะคะทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจซึ่งผลข้างเคียงก็ค่อนข้างเยอะตอนนั้นคือ ผักบุ้งสงสารทุกคนมากเลยค่ะคือยายก็ มีความทุกข์ทรมานใจในเรื่องของ การเจ็บป่วยนะคะก็คือเจ็บแน่นหน้าอกตลอดเลยส่วนพ่อกับแม่แล้วก็ญาติพี่น้องทุกคนก็สงสารคุณยาย คืออยากให้คุณยายผ่าตัดค่ะแต่ว่ากลัวในเรื่องของผลข้างเคียงจากการผ่าตัดกลัวคุณยายจะ เสียชีวิต จากการผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนั้นคือกังวลมากเลยทุกคนแบบแซดมากนะคะ ซึ่งตอนนั้นผักบุ้งอยู่ม.6 ก็คือเราก็ช่วยอะไรคุณยายไม่ได้เยอะนอกจากการให้กำลังใจ แล้วก็คอยนวดหลังให้เวลาที่คุณยายเจ็บหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเวลาเจ็บหน้าอกคุณยายก็จะแบบแน่นข้างหลังด้วยนะคะ ทีนี้ตอนนั้น ทางครอบครัว ทุกคนนะคะได้ปรึกษากันแล้วก็ลงความเห็นว่าจะขอปฏิเสธการผ่าตัด ซึ่งการปฏิเสธการผ่าตัดก็คือจะต้องกลับมา รักษาแบบประคับประคองก็คือทานยา ทุเลาอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเจ็บแน่นหน้าอกก็ให้อมยาใต้ลิ้นแล้วก็ กินยาตามที่คุณหมอสั่งนะคะ ตอนนั้นคุณยายก็กลับมาอยู่บ้านนะคะ พร้อมกับ แผลที่ขาหนีบ ตอนนั้นแผล หลังจากที่ฉีดสีนะคะ ก็จะมีแผลที่ขาหนีบ แต่ว่าของคุณยายก็คือมันจะเป็นมีเรื่องของฮีมาโตมานะคะ ก็คือมีเลือดออกใต้ผิวหนังก้อนเท่าไข่เลยค่ะทุกคน ผักบุ้งจำได้ตอนนั้น ทีนี้ผักบุ้งก็เลยคิดว่า คือตอนนี้เราช่วยอะไรคุณยายไม่ได้เลย เพราะเราไม่มีความรู้ คือตัวผักบุ้งเองไม่มีความรู้ ไม่รู้ว่าจะแนะนำยังไง ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือยังไง นอกจากให้กำลังใจแล้วก็นวดหลัง ตอนนั้นทำได้แค่นี้จริงๆนะคะ สำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ ทีนี้ผักบุ้งก็เลยมาคิดกับตัวเอง แล้วก็มาตกผลึกกับตัวเองว่าสิ่งที่เราจะช่วยคุณยายได้ก็คือความรู้ ผักบุ้งก็เลยตัดสินใจว่า เราจะต้อง เป็นพยาบาลให้ได้ พูดแล้วน้ำตาจะไหล <laughs> คือเราจะต้องเป็นพยาบาลให้ได้ เพราะถ้าเราเป็นพยาบาลแล้วเราจะมีความรู้ มีช่องทาง มีแนวทางที่จะพาคุณยายไปรักษานะคะ ซึ่งตอนนั้นผักบุ้งก็ มี มหาลัยไหนเปิดรับสมัครพยาบาลผักบุ้งไปสมัคร หมดเลยนะคะ ก็จะบอกว่าหมดเลยก็ไม่ได้ เพราะว่าเรามีข้อจำกัดในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่าทุกที่ที่สมัครจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการสมัครนะคะ ตอนนั้นผักบุ้งสมัครไปที่เปิดเริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือตอนม.6 เทอม1เนี่ย เขาจะใช้เกรดเฉลี่ย4เทอม ก็คือม.4 แล้วก็ม.5 นะคะ เทอม1เทอม2ก็จะเป็น4เทอม ตอนนั้นไปสมัครสอบที่ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ อยู่ที่นครศรีธรรมราช ตอนนั้นติดคณะพยาบาล พร้อมกับเพื่อนอีก3คนนะคะ แต่คุณพ่อมองว่าที่นครศรีธรรมราชมันไกลไป พ่อและครอบครัวเป็นห่วงนะคะ ไม่อยากให้ไปไกลนะคะ ก็เลยสละสิทธิ์นะคะ ไม่ได้ไป พอหลังจากนั้นก็จะมีที่สาธารณสุขสิรินธรขอนแก่นนะคะ จะมีโครงการมาว่าให้โควต้าจังหวัดละ 3 คนในการเรียนสาธารณสุขชุมชนนะคะ ระหว่างเรียนก็คือเรียนฟรีจบมามีงานทำเลยนะคะทำในจังหวัดหนองบัวลำพูเลยเรียนแค่ 2 ปีนะคะ ซึ่งผักบุ้งก็ไปสมัครนะคะ พอดีว่าติดที่ 3 ของจังหวัดพอดีเป็นคนที่ 3 ของจังหวัดพอดี ก็ ตอนนั้นก็เกือบจะได้เรียนสาธารณสุข ชุมชนนะคะ ตอนนั้น เพราะว่า 1 ครอบครัวเราไม่ค่อยมีตังค์ 2 มันเรียนแค่ 2 ปี 3 ระหว่างเรียน มีทุนให้ด้วยนะคะ มีทุนให้ด้วยเรียนฟรี แล้วก็ 4 จบมาก็คือทำงานในจังหวัดเลย ซึ่งมันมีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งมีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลย ก็ ตอนนั้นก็ตัดสินใจที่จะเรียนสาธารณสุขชุมชนนะคะ แต่พอดีว่าผักบุ้งเนี่ยไป ชอบดูข่าวตอนเช้าเนาะชอบดูข่าวช่อง7ตอนเช้านะคะ ก่อนไปโรงเรียน ทีนี้จะมีรายการ กระจก6ด้านนะคะของช่อง7นะคะ ซึ่ง ปัจจุบันผักบุ้งก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคะรายการนี้ เขาจะเปิดรับสมัคร พยาบาลนะคะ ไปเรียนที่วิทยาลัยการพยาบาล วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพนะคะ ซึ่งตอนนั้นผักบุ้งไม่มีความรู้เรื่องวิทยาลัยพยาบาลเลยนะคะ ก็คือเราเหมือนเป็นรุ่นบุกเบิกของตระกูลนะคะ เป็นรุ่นบุกเบิกของ คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าอะไรเงี้ยคือเป็นหลานคนโตนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันมีวิทยาลัยพยาบาลด้วยหรออะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยยื่นใบสมัครดู ยื่นใบสมัครตอนนั้นจะมี2โครงการนะคะ ก็คือโครงการแหล่งฝึกหลัก แล้วก็โครงการอาจารย์พยาบาลค่ะ ผักบุ้งก็ยื่นไปทั้งสองเลย เพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์พยาบาลนี้ยังไง แล้วก็แหล่งฝึกหลักคือนี่คือยังไงนะคะ พอเราดูคุณสมบัติว่าเราครบตามนี้มีเกรดเฉลี่ยผ่านเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยื่นใบสมัครดู ตอนนั้น ผักบุ้งใช้เกรด5เทอมนะคะ เกรด5เทอมตอนนั้น 3.89 ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยลองยื่นดู ทีนี้ปรากฏว่าติดค่ะทุกคน ติดแล้วก็ไปสัมภาษณ์นะคะ เป็นการไปกรุงเทพ ครั้งแรกเลยนะคะทุกคน แล้วก็สัมภาษณ์ ปรากฏว่าติดค่ะทุกคน ทีนี้ก็จะมีให้เลือกอยู่2ที่เนาะ ก็คือ ที่เราติดเดิมอยู่แล้วก็คือสาธารณสุขชุมชนเรียน2ปี มีทุนให้ด้วย แล้วก็จบมามีงานทำเลย ทำงานในจังหวัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียนแค่2ปีเอง แป๊บๆก็ได้เงินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือวิทยาลัยพยาบาลกรุงเทพนะคะ ซึ่งมันไกลมาก ซึ่งไกลมากแล้วเราจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ข้อดีก็คือว่า มีทุนให้ด้วย มีหอพักให้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ค่าใช้จ่ายก็ไม่สูง เรียนเพิ่มอีก2ปีจากสาธารณสุขชุมชนเนาะ ก็จะเรียนพยาบาล4ปี จบมาก็ มี โรงพยาบาลรองรับด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็มา ชั่งใจอยู่นะคะว่าจะยังไงว่าจะเรียนที่ไหนดีนะคะ แต่พอผักบุ้งนึกย้อนกลับไปความตั้งใจเริ่มต้นนะคะ ที่อยากจะเป็นพยาบาลอยากจะเรียนต่อนี่คืออยากจะดูแลคุณยายนะคะ ก็เลยตัดสินใจเลยค่ะว่าจะเรียนพยาบาล แล้วก็ได้เรียนพยาบาลที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพค่ะทุกคน ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณยายนะคะ ที่มีอายุมั่นขวัญยืน แล้วก็อยู่รอจนถึงหนูได้เรียนพยาบาลนะคะ หลังจากที่ผักบุ้งเรียนจบนะคะ ทุกคนก็พาคุณยายนะคะ ไปทำการรักษาที่สถาบันโรคทรวงอกนะคะ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะคะ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี เป็นสถาบันที่ผักบุ้งทำงานอยู่ที่นั่นนะคะ เป็นสถาบันโดยตรงในเรื่องของการรักษาเรื่องโรคหัวใจนะคะ และหลอดเลือด ทีนี้หลังจากที่พาคุณยายไปผ่าตัดนะคะ ตั้งแต่วันผ่าตัดจนถึงวันนี้ค่ะ 10 ปีแล้วนะคะ ทุกคน หลังจากผ่าตัดคุณยายไม่มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกเลย คุณยายเก่งและแข็งแรงดีมากเลยนะคะ ทุกคน คือดูแลตัวเองดีมาก นิดๆหน่อยๆไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน ต้องขอขอบคุณคุณยายมากนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้หนูในการต่อสู้ในการเรียนพยาบาล แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการเรียนพยาบาล ที่สำคัญนะคะ หนูมีความสุขมาก ผักบุ้งมีความสุขมากเลยนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือชีวิตของคุณยาย ถ้าคุณยายไม่ได้ผ่าตัดตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว วันนี้ไม่รู้ว่า จะมีคุณยายให้ผักบุ้งได้กอดได้ดูแลอยู่หรือเปล่านะคะ คุณยายผักบุ้งชื่อคุณยายหนูแดงค่ะทุกคน คุณยายหนูแดงเป็นคุณยายที่น่ารักมาก ดูแลตัวเองดีมากนะคะ เป็นคนไข้ CABG นะคะ ผ่าตัด CABG Coronary Artery Bypass Graft นะคะ 10 ปีแล้วค่ะทุกคน โพสต์ออฟ 10 ปียังแข็งแรงดีตลอดเลยนะคะ คุมน้ำตาลได้ คุมความดันได้นะคะ ตอนนี้คุณยายอายุ 74 ปีแล้วค่ะทุกคน แข็งแรงดีมากค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าผักบุ้งจะพาคุณยาย มาออกช่อง YouTube ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เดินทางมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมจนถึงท้ายคลิปนะคะ <laughs> ก็ผักบุ้งก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตโควิด ผ่านพ้นวิกฤตชีวิตทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับผักบุ้งเองก็เคย มีวิกฤตในเรื่องของคุณยายนะคะ ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ ทุกอย่างมีทางออกค่ะทุกคนขอแค่ให้เรามีตั้งสติ มีเป้าหมายแล้วก็เดินตามเป้าหมายอย่างมั่นคงและตั้งใจนะคะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ